ประวัติศาสตร์เจ็ดอริยเจ้า ครั้งที่สามหน้าที่เก้าบทที่สิบแปดตอนที่สอง นะครับผมตอน เทพหรือโจ้ถ่ายทอดธรรมณสะพานบุญสัมพันธ์ บรรลุธรรม ดุจจุดประทีปกลางราตรี ห้องมืดที่ไร้หน้าต่าง ฉับพลันสว่าง หากกายนี้ตอนนี้ไม่ก้าวย่าง แล้วจะว่างบำเพ็ญสักเมื่อไหร่ คราวที่แล้วเฮกเฮาเนียมกอดดอกบัวเจ็ดดอกไว้กับอก ขณะเดินก้าวและ ลงจากภูเขาบังเอิญ ขาไปพันกับเถาวัลย์เข้า เข้าเลยล้มหกทันใดนั้นก็ตกใจตื่นขึ้น ภาพทุกภาพอันตรธานไปหมด กลายเป็นความฝันพอลืมตาขึ้น ปรากฏว่าตนเองนอนอยู่ในห้องหนังสือที่บ้าน เห็นลูกชาย ชิวนึ่งยืนอยู่ข้างๆ เขาจึงไอกระแห้มกระแห้มขึ้นมา ชิวนึ่งได้ยินเสียงบิดาไอขึ้นมา จึงร้องเรียกนางจิวภรรยา เมื่อนางได้ยิน เขาถึงรีบเอ่อ ทะเอ่อทะล้นมาแล้วไถ่ถามว่า ท่านที่ท่านพี่ท่านพี่ รู้ตัวตื่นขึ้นมาแล้วหรือ เฮกเฮาเนียมพูดว่าแปลกจริงๆ แปลกจริงๆ นางจิ๋วพูดว่าท่านพี่เป็นลมไปเอง จะมีอะไรแปลก เฮกเฮาเนียมตอบว่าข้าได้ออกไปส่งแขกข้างนอกนี่นา แล้วทำไมจึงมาอยู่ที่นี่ได้ นางจิ๋วเลยถาม จึงถามว่าท่านพี่ท่านพี่เลอะเลือนใหญ่แล้ว เมื่อวานนี้ท่านพี่ได้ส่งขอทานสองคนออกไปตั้งแต่ครึ่งวันไม่เห็นวี่แวว ให้คนออกไปตามหาก็ไร้ร่องรอย เป็นเพราะฉันไม่ไว้ใจจึงให้คุณ อารอง เฮกมงกับเฮกหวาออกไปตามหาไม่ไกลถึงยี่สิบกว่าลี้ เห็นนอนอยู่บนสะพาน เมามายไม่รู้ตัวจึงนำท่านใส่รถกลับมาบ้าน นอนอยู่หนึ่งวันหนึ่งคืน วันนี้จึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ท่านพี่ต่อไปโปรดถนอมตัวด้วย สุราควรดื่มให้น้อยลง จะทำอะไรต้องพิจารณาให้ถูกต้อง คนไม่รู้หัวนอนปลายเท้า ให้เลิกคบหา ท่านก็ได้ รับแต่งตั้งจากราชสำนักเป็นที่เคารพของผู้คนในหมู่บ้าน หากล้มนอนอยู่ตามข้างนอกจะเสียหน้าแค่ไหน เป็นการเสื่อมเสียเกียรติยศศักดิ์ศรี ชื่อเสียงเป็นที่ ครหา ของชาวบ้าน เฮกเฮาเนียมลุกขึ้นแล้วขอบคุณ กล่าวว่าวาจาของเธอเป็นประดึงดังโอสถ ข้าข้ากล้าหรือที่จะไม่จดจำ ข้าคิดถึงเพื่อนยากสองคน คงต้องเป็นเทพเป็นเซียนแน่ๆ นางจิ๋วว่าเป็นคนขอทานสองคนแท้ๆ จะเป็นเซียนอะไรกัน เฮกเฮาเนียมว่าได้ฟังคำเจรจาพิจารณาถึงความสงบและการเคลื่อนไหว จึงรู้ว่าต้องเป็นเซียนแน่ๆ นางจิ๋วถามต่อว่าเขาได้พูดอะไรให้ฟัง ทำอะไรให้เห็น มีส่วนไหนที่เหมือนเซียน เฮกเฮาเนียมจึงพูดถึงการช่วยเหลือเงินทุนแก่เขา แล้วเขาปฏิเสธอย่างไร วันรุ่งขึ้นส่งเขาเดินทางไปไม่ทันกี่ก้าวย่าง ก็ไปไกลถึงยี่สิบกว่าลี้ แล้วเขาก็ขับลำนำว่าอะไร เอาสุราให้อย่างไร แล้วไปเก็บดอกบัวบนภูเขา แล้วคำพูดก่อนจากกันว่าอย่างไร ได้อธิบายให้นางจิ๋วฟังอย่างละเอียด ข้าเพียงดื่มเหล้าแค่สามจอก ก็ยังเมาตั้งแต่ หนึ่งวันหนึ่งคืน ควรเอ่อควรประหลาดใจเหล่านี้ หากไม่ใช่เซียนแล้วจะเป็นอะไร นางจิ๋วจึงตอบว่า เคยได้ยินคนเขาเล่าว่า คนเช่นนี้มีวิธีหยอดทาง เดินกว้างหนึ่งตั้งสิบลี้ วันหนึ่งสามารถเดินเป็นพันลี้ มียานอนหลับใส่ในสุราพกติดตัวไว้ ถ้าได้พบพ่อค้าอยู่ตามลำพังคนเดียว จึงจะนำสุรานั้นมาเลี้ยง พอพ่อค้าดื่มแล้วเมาหลับไม่รู้เรื่อง ก็จะขโมยเงินทองของเขาไป พอท่านตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหน หากท่านไม่ระวังระมัดระวังเมื่อเมื่อก่อนจะเสียใจภายหลัง เมื่อนางจิ๋วกล่าวจบ เฮกเฮาเนียมก็คุ้มคิดว่านางก็คงเป็นสตรีอยู่อย่างนั้น หากไปต่อแยต่อแยกับนางคงพูดไม่รู้เรื่อง สู้ปล่อยตามความคิดของนางไปดีกว่า คิดแล้วก็ตอบรับ ไปว่าคำพูดของนางข้าจะจดจำเอาไว้ หลังจากนางผงักออกไป เฮกเฮาเนียมก็นั่งเงียบคนเดียวในหนังสือในห้องหนังสือ ใจก็คิดถึงแต่คำพูดของกิมตังและบ้อซิมเซียง คิดตลบไปตลบคิดตลบไปตลบมาหลายครั้ง ก็ต้องมีเหตุผลแน่ๆ คิดอยู่หลายวัน ฉับพลันก็เข้าใจคำว่า กิมตัง อักษรสองตัวนี้ เมื่อเขียนรวมเป็นตัวอักษรเดียวจะได้คำว่า กิมตัง อักษรสองตัวนี้เมื่อเขียนรวมเป็นอักษรตัวเดียวก็จะได้คำว่า เจง ถ้าเอาคำว่าโงซิมเชีย เปลี่ยนเป็นบ้อซิมเชียง ในตอนที่แล้วได้ได้เรียนไว้ ได้เรียนให้ทราบว่าคำว่าบ้อและ และโจ้ ในภาษาจีนกลางอ่านว่าอูทั้งสองตัว คนจีนไม่มีใครแซ่บ้อ มีแต่แซ่โจ้ ดังนั้นเมื่อเอ่อเมื่อเอาคำบ้อมาแทนคำโจ้ก็จะมีความหมาย เพราะว่า คำว่าบ้อซิมหมายถึง ไม่มีตรงกลาง ดังนั้นเมื่อเอา คำอักษร เชียงมาลบเอา ขีดตรงกลางออกไปก็จะได้คำว่า ลือ ดังนั้นจึงต้องเป็นเซียนสององค์ คือเซียนเจงและเซียนลือสององค์มาโปรดแน่ๆ คิดเช่นนั้นแล้วจึงพร่ำพึงว่า ข้าช่างไม่มีบุญสัมพันธ์ได้พบ แล้วยังพลาดโอกาส ยิ่งคิดยิ่งแน่ใจจนเพ้อร้องขึ้นว่าเสียดาย ยังคิดถึงคำพูดตอนจากกัน กันว่าโอกาสไม่ไกลอีกแค่สองสามจะได้พบ จากที่จากกัน ข้างสะพานบุญสัมพันธ์โอกาสไม่ไกลแค่สองสามน่าจะเป็นคำเป็นสามคำสามค่ำเดือนสามพบได้ที่จากกัน อย่างที่รู้ต้องไปหาสถานที่นั้นคำว่าหมดกรรมสัมพันธ์หมายถึงสรรพ ธรรมล้วนคือกะล้วนคือกับ เมื่อคิดได้เช่นนี้จิตใจจึงยิ่งดียิ่งนักเวลาผ่านไปรวดเร็ว ดุจศรพุ่งวันเดียวดุจ กระสวย ไม่นานฤดูหนาวก็สิ้นสุดลงฤดูใบไม้ผลิก็เวียนมาถึง อากาศปีหนึ่งหมุนเวียนเปลี่ยนปีใหม่ ขึ้นฤดูใบไม้ผลิ สรรพพฤกษาเขียวขจี เด็กเล็กเติบใหญ่รวดเร็วเปล่งรัศมี ดูอีกทีฉับพลันผมหงอกขาว พอปีใหม่ผ่านไปไม่นานเวลาก็ผ่านไปถึงสามค่ำเดือนสามเฮกเฮาเนียมจึงออกจากบ้านไปแต่ ลำพังคนเดียวไปตามทางเก่าที่นำไปสู่สะพานรอคอยอยู่นานไม่เห็นใครมาแล้ว ได้แต่คิดคิดถึงรูปลักษณะอยู่ภายในใจจนจิตใจเกิดจิตศรัทธาลุกขึ้นยืนบนหัวสะพานแล้วมองไปทางทิศตะวันออกที่ ทิศตะวันออกทีทิศตะวันตกทีทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเรียกร้องอีกออยู่ข้างหน้าข้างหลังว่าเฮกเฮาเนียม กงมาตั้งแต่เช้าแล้วหรือ เฮกเฮาเนียมหันกลับไปดู เมื่อเพื่อนยากสองท่านเมื่อปีที่แล้วจึงรีบจับแขนเสื้อแล้วพูดว่าคราวก่อนท่านเซียนทั้งสองรีบกลับไปช่างไม่คิดเอ่อช่างไม่คิดถึงศิษย์บ้างหรอคะหรอกหรือท่านบ้อซิมเชียนกับกิมตังนั่งลงบนหัวสะพานเฮกเฮาเนียมคุกเข่าลงไปแล้วพูดว่าศิษย์ เฮงเปียกเป็นปุถุชนไม่รู้จักว่าเซียนจากเบื้องบนเสด็จลงมา ศิษย์ได้ล่วงเกินสมประมาทไว้มากหวังให้ท่านให้อภัย วันนี้ได้เห็นหน้าเซียนอีกครั้ง นับว่ามีโชคลาภยิ่งใหญ่ในสามชาติ ขอให้ท่านได้สั่งสอนให้พ้นจากทางมืดมัว จะได้ขึ้นสู่ทางสว่าง จะเป็นพระคุณกับศิษย์ไม่น้อย กล่าวจบก็ก้มลงกราบ เซียนทั้งสองได้แต่หัวเราะ รัศมีทองพุ่งออกจากปาก แสบตาคนยิ่งนัก ขณะที่ก้มกราบ เซียนทั้งสองก็สำแดงเปล่งประกาย เซียนทางเอ่อเซียนทางซ้ายได้เปลี่ยนเป็นเอ่อมีเอ่อมวยผมคู่บนศีรษะ เสื้อเอ่อเอ่อใส่เสื้อคลุมใหญ่ หน้าแดงก่ำ ในตาใสดุจดาว มีหนวดเครายาวถึงหน้าอก มือเอ่อมือถือพัดขนห่าน ส่วนเซียนทางด้านขวา ศีรษะสวมหมวกผ้ามีเอ่อสันเก้าชั้น เอ่อกายสวมชุดเต้าเหยินสีเหลือง ใบหน้าขาวผ่อง ดวงตาเป็นประกายเอ่อหนวดเคราพลิ้วเป็นหางปลาย มีกระบี่หนึ่งเล่ม คือเซียนฮั่นเจ๊งลีเหล่าโจ้วกับท่านหลี่โจ้งซุนเอียง เฮกเฮาเนียมก้มกราบไม่กล้าเงยขึ้นมอง ท่านหลี่โจ้วกล่าวว่าสมัยบุพกาลจิตใจคนซื่อเอ่อสัตย์ซื่อมีขนบธรรมเนียมประเพณีดีงาม ผู้ฝึกเต๋าจะได้รับการถ่ายทอดอภิปัญญาเพื่อป้องกันตัวก่อน ภายหลังจึงถ่ายทอดวิชาให้สำเร็จธรรมแท้ ปัจจุบันธรรมจืดจาง ใจคนไม่โบราณเสียแล้ว หากได้รับอภิปัญญาเสียก่อนก็จะทำให้เสียหายได้ ดังนั้นจึงถ่ายทอดธรรมให้ก่อน ไม่ต้องอาศัยอภิปัญญาก็เป็นสุขได้ ไม่ต้องเอ่อล่องหนก็สำเร็จธรรมได้ เมื่อสำเร็จธรรมแล้ว สรรพธรรมก็บรรลุได้ ไม่แสวงหาอภิปัญญาก็มีอภิปัญญาได้เอง จึงเรียกว่าศาสตร์แห่งความจริงสมบูรณ์ ฉวนจริง นี่คือหลักธรรมเลิศของฉวนจริง ที่เรียกว่าฉวนจริงนั้นเป็นความแท้บริสุทธิ์ไม่มีความคิดปลอม คนที่ไม่มีจิตใจเอ่อขอไปครับ คนที่ไม่มีใจจริง พอเอ่อพอกลับตัวหมุนก็ไม่เสียแล้ว คนไม่มีความคิดจริง พอสับสนก็สลายแล้ว คนที่ไม่มีอารมณ์จริง ก็เอียงหน่อย แล้วก็ หวนเสียแล้ว เริ่มแรกจริงใจ พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เป็นใจปลอม เริ่มต้นมีความคิดจริง พอถึง สาหน่อยก็เป็นความคิดปลอม ถึงมีอารมณ์จริง ไม่ถูกทางหน่อยก็กลายเป็นอารมณ์ปลอม ที่ว่าใจจริง เอ่อ เริ่มแรกคือใจที่มีอยู่ ที่ว่าความคิดคิดเริ่มแรก ก็คือความคิดที่เริ่ม เกิดขึ้นเพียงนิดหน่อย ก็ที่ว่าถืออารมณ์ หมายถึงถึงอารมณ์แห่งจิตเดิม ภายในใจมีความคิดจริง มีอารมณ์จริง ท่ามกลางอารมณ์ จึงจะเห็นใจจริงและความคิดจริง สิ่งที่เกิดขึ้นจากใจจริงคือความคิดจริง จากความคิดจริงเกิดขึ้นคืออารมณ์จริง อารมณ์นั้นก็คือส-สภาวะธรรมชาติ บางครั้ง บุตรนิมิตเกิดขึ้นเอง เช่นนี้แล้วคนละ คนจะไม่จริงหรือ หากคนไม่มีใจจริงก็จะไม่มีความคิดจริง เมื่อไม่มีความคิดจริงก็ไม่มีอารมณ์จริง จะเห็นได้จากผู้ที่บำเพ็ญธรรม อพอเคลื่อนไหว ความคิดหวังเพื่อตนก็ ก็เกิดขึ้น มีความคิดหวังเพื่อตน ใจก็ไม่จริง เมื่อสงบความคิดอยาก ก็เต็มมา มีความคิดอยากใจก็ไม่อยู่ในสภาวะที่จริง ความอยากเพื่อตนไม่ตัดทิ้ง หรือไม่มีความคิดจริง หรือครึ่งจริงครึ่งปลอม คือคน เอ่อ บ้าง ปลอมบ้าง ขณะที่เบื้องบนและคนกำลังพูดกันคือความคิดตรึกตรอง อารมณ์อันเกิดจากความคิดตรึกตรองไม่อาจ ปิดบังได้ การ จะทดสอบเต๋าจริงให้ทดสอบอารมณ์ก่อน เมื่อทดสอบอารมณ์แล้วจึงจะรู้ว่าเป็นใจจริงหรือยัง ก่อนจะรู้ความคิดจริงหรือไม่จริง ดังนั้นมรรคาแห่งการบำเพ็ญธรรมจำต้องเริ่มต้นที่ความคิดตรึกตรอง หากความคิดตรึกตรองนั้นมีความศรัทธาใจก็ศรัทธาด้วย อารมณ์ที่ใจเผื่อออกมาก็จะศรัทธาด้วยศรัทธาในความจริงนั้น หากศรัทธาแล้วไม่จริงก็เห็นได้จากความพูด เอ่อ ก็จะเห็นได้จากคำพูด คำพูดที่ไม่ได้มาจากความดี ไม่ใช่คำพูดจริง หากเห็นได้ จาก การกระทำ การกระทำนั้นไม่เอ่อ น้อมตามจิต ก็ไม่ใช่การกระทำจริง ผู้บำเพ็ญให้บำเพ็ญละใจภายนอก ละความคิดภายนอก ละอารมณ์ภายนอก เมื่อมีความคิดอื่นเข้ามา ให้จับที่จิตเบื้องบน ปล่อยวางจิตคน อย่าเกิดลังเลใจ จะทำให้ความคิดสับสน เช่นนี้แล้วจึงจะเป็นจริง ความคิด จริง อารมณ์จริง ไม่มีปน ไม่มีปลอมปน จึงเป็นเต๋าจริง ให้ปฏิบัติไปตามเต๋าจริง ทั้งหมดนี้เรียกว่าฉวนจริง ท่านหรือโจ้นำเอาหลักธรรมของฉวนจริงสอนให้แก่ เฮกเฮาเนียมจบลง จากนั้นก็ถ่ายทอดวิชาพื้นฐานว่าด้วยการ การตั้งเตาว่าง การตั้งเตาวางกระทะ การปรุงยาจนได้หัวยา การปรับระดับของไฟให้พอเหมาะ เพิ่มพูน ความสามารถต่างๆให้ เฮกเฮาเนียมก็รับการสั่งสอนด้วยความเคารพ จากนั้นท่าน หรือโจ้ก็กล่าวว่า เมื่อเจ้าบรรลุแล้วให้รีบไปที่เมืองซวนตังเพื่อ โปรดเจ็ดอริยะเจ้า เจ็ดอริยะก็คือดอกบัว เจ็ดดอกที่มอบให้เจ้าเมื่อครั้งก่อน ท่านหรือโจ้จ้ำจี้จ้ำไชจนจบแล้วก็หันกลับไปที่ท่านเจ๊กเหล่าโจ้แล้ว ก็เปล่งรัศมีรอบบริเวณนั้นด้วยแสงสีทอง พริบตาเดียวก็หายไปเสียแล้ว เฮกเฮาเนียมมองไปเบื้องหน้าพร้อมก้มลงกล่าวขอบพระคุณ พอไหว้เสร็จก็ยัง เงยหน้ามองบนท้องฟ้า เฝ้าคิดถึงใบหน้าเซียนทั้งสองอย่างเงียบๆ ฉับพลันก็ได้ยินเสียงเรียกร้องของเง็กหวาและเฮ่งหมงวิ่งมาตั้งแต่ไกล เราได้รับคำสั่งจากคุณนายให้มาตามหานายท่านสงสัยจะอยู่ที่นี่ก็พบท่านจริงๆด้วย ขอให้ท่านรีบกลับบ้าน เฮกเฮาเนียมเดินไปอย่างช้าๆ ตลอดทางก็ คอยจดจำธรรมต่างๆที่ท่านหรือโจ้ถ่ายทอดไว้ พอกลับมาถึงบ้าน ก็อยู่แต่ห้องหนังสือไม่ยอมเข้าไปยังห้องนอน นางจิ๋วได้ยินเสียงสามีกลับมาก็รีบออกมาดู แต่ เห็นแต่เฮกเฮาเนียมไม่พูดไม่จาท่าทางเฝ้าแต่คลุ้มคิด เมื่อนางจิ๋วเห็นเช่นนั้นแล้วก็เข้าไปเตือนสามีว่า ท่านพี่ท่านพี่ออกไปข้างนอก บ้านครั้งนี้จะทำทำให้น้องเป็นห่วง เกรงว่าจะไปถูกของกลับมา บ้านที่อับอายแก่เอ่อเป็นที่อับอายแก่ชาวบ้าน ท่านพี่ก็ไม่ยอมเชื่อฟัง จะทำอย่างไรดี เฮกเฮาเนียมกำลังคิดถึงวิชาที่ล้ำลึก แม้แต่นางจิ๋วที่เข้ามาเขาก็ไม่รู้ตัว ไฉนเลยจะได้ยินเสียงสิ่งที่นางพูด จนกระทั่งถึงประโยคสุดท้ายที่ว่าจะทำอย่างไรดี จึงได้ยินเลยตอบรับไปส่งเดชโดยไม่รู้ต้นสายปลายทางว่าอะไรดีอะไรไม่ดี นางจิ๋วเห็นเขาตอบไม่เข้าเรื่องก็เลยไม่พูด ต่างฝ่ายต่างก็ถอยจากกันไปในใจของเฮกเฮาเนียมก็ได้แต่เฝ้าตรึกตรองดู มีพวก ที่คอยรบกวนอย่างออยู่อย่างนี้อยู่เช่นนี้ไฉนเลยจะบรรลุธรรมหากไม่หากลอุบายมาตัดกรรมสัมพันธ์เสียตลอดชีวิตก็ไม่อาจหลุดพ้นก้มหน้า คิดอยู่อีก อีกรอบจึงคิดหาทางออกได้ นอกจากจะแกล้งทำเป็นเสียสติไม่เอ่อ เอ่อเสียสติพูดจาไม่รู้เรื่องไม่เช่นนั้น ก็ไม่อาจตัดห่วงรั้นนี้ได้คิดแล้วก็นั่งนิ่งเหมือนคนโง่พอมีคนมาเห็นก็ทำเสียงคางหงิงคางหงิงแล้วไม่ยอมไปห้องนอนคนนอนอยู่บนเตียงในห้องหนังสือนางจิ๋วเห็นอาการเช่นนี้เป็นห่วงเป็นใยยิ่ง วันหนึ่งวันหนึ่ง เพียงมาส่องดูหลายครั้ง ก็พบแต่ ปากเขาบ่นพึมพำพึมพำพูดจาไม่รู้เรื่องส่ายหัวไปมานางจิ๋วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้ ให้ เง็กหวาไปเชิญเพื่อนบางคนที่ได้พบค้าไปมาหาสู่กันเป็นประจำมาพูดคุยกับเขา และเพื่อดูว่าเขาเป็นอะไรเพื่อนเหล่านี้ล้วนเป็นเพื่อนที่เฮกเฮาเนียมนับถือพอเชิญก็มาโดยเร็วพอเข้าไปในห้องหนังสือต่างก็ถามเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านเฮกเฮาเนียมสบายดีหรือ เฮกเฮาเนียมส่ายศีรษะไปมาหลายครั้งเอามือโบกไปมาหลายครั้ง ปากก็ พึมพำพึมพำออกมาไม่เป็นภาษาแล้วก็ถอนหายใจเพื่อนหลายคนเอ่อเห็นเขาพูดจาไม่ได้ได้แต่ได้แต่ได้ยินแต่เสียงบ่น งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเช่นนี้ก็ลงความคิดเห็นว่าเจ็บป่วยแต่ไม่ทราบความเลวร้ายของการเจ็บป่วยมีผู้ มีผู้สูงอายุคนหนึ่งพูดว่า ท่านที่ดูจากอาการของเฮกเฮาเนียมเห็นทีจะเป็นโรคประสาทไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ที่หมู่บ้านของเราทางทิศตะวันออก มีหมอคนหนึ่งชื่อเตียงไฮเชง ขอให้ ใครไปเชิญเขามาตรวจอาการดูก็จะได้รู้รายละเอียดนางจิ๋วก็ที่ยืนอยู่ข้างนอกประตูได้ยินเช่นนั้นก็ให้ เง็กหวาไปเชิญหมอ ซินแสมาดูไม่นานนักซินแสก็มาถึงบรรดาเพื่อนทั้งหลายก็ ยืนขึ้น หลบไปหลบขออภัยครับหลบให้ซินแสเข้าไปดูผู้ป่วยภายในซินแส เตียง ให้เซง จับชีพจรของเฮกเขาเนียมดูทั้งสองข้างก็เห็นว่าไม่มีอาการอะไรของการเจ็บป่วยแต่อย่างใด ก็เลยพูดไปตามภาษาชาวบ้านว่าเขาเสียสติเลอะเลือนพูดจาไม่รู้เรื่อง ต้องรับประทานยาสัก สักหลายห่อ รับรองว่าหายแน่นอน พอจบก็เอาภูกันเขียนใบสั่งยาให้ ไม่ทราบว่าจะรักษาหายหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปฉบับหน้า ครับผมก็ตอนที่สองก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อตอนที่สามกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ